เจาะประเด็น After You ยอดขายยังโต แต่ทำไมกำไรกลับหายไป ปัจจุบัน After You มีร้านเกิน 50 สาขาทั่วประเทศ จุดแข็งคือร้านขนมที่คนไทยคุ้นเคย แต่ช่วงหลังบริษัทเริ่มขยายช่องทางไปยังโมเดิร์นเทรด เช่น ห้างและร้านสะดวกซื้อ เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องมานั่งที่ร้านก็ซื้อได้ ผลคือไตรมาส 2 รายได้โตขึ้นเป็น 388 ล้านบาท ครึ่งปีแรกโต 13%แต่กำไรสุทธิกลับลดลงเหลือแค่ 53 ล้านบาท หายไปเกือบ 30%เพราะยอดขายที่โตมาจากโมเดิร์นเทรดซึ่งอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross profit margin ต่ำกว่าขายในร้านหลักเยอะ นี่คือโจทย์สำคัญของธุรกิจขนม ยอดขายโตจริง แต่ถ้า margin ถูกบีบกำไรที่ได้ก็หายไปด้วย นักลงทุนจึงต้องจับตาว่า AU จะปรับกลยุทธ์อย่างไร ทั้งเรื่องการควบคุมต้นทุน การออกเมนูใหม่ที่ทำกำไรสูง หรือการใช้สาขาที่มีอยู่ให้สร้างรายได้มากกว่าเดิม แล้วคุณคิดว่า AU ควรไปต่อทางไหน ถึงจะรักษากำไรได้ในอนาคต